สวัสดีครับผมแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมนายสุวิทย์อัญชลี วันนี้พ่อแม่พี่น้องจะเจอกับลักษณะอากาศปัจจุบันเราไปเลยกันพร้อมๆเลยครับ จากเป็นตีตัวอากาศพิพื้นกับเจนนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังอ่อนนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ในขณะที่นะครับมี ย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงนะครับ ปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ในช่วงวันนี้จนถึงวันที่เก้านะครับมีแนวโน้มที่จะ กลายตัวเป็นพายุไซโคลนนะครับผมพี่น้องครับให้ผมแม่พี่น้องเนี่ย ติดตามข่าวจากศูนย์อุตุอย่างใกล้ชิดนะครับผมแม่พี่น้องครับ เรามาดูลมครับลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้บ้านเราอยู่ เรามาดูเมฆกันบ้างนะครับจากมุมกว้างๆเลยครับจากดาวเทียมนะเห็นว่าครับเมฆจะค่อนข้างจะเยอะนะครับบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้บ้านเราเนี่ย แต่ถ้าบริเวณไหนจะเป็นฝนกันบ้างครับผมแม่พี่น้องต้องไปดูเรดาร์ตรวจฝนนะครับนี่เป็นเรดาร์ตรวจฝนของหัวหินนะครับ จะเห็นว่าครับ สีแดงๆเนี่ยจะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับที่กำลังตกอยู่นะครับตอนนี้ฝนก็จะอยู่ที่ เพชรบุรีและก็ประจวบนะครับการของตัวฝนปัดปัดขาวหาฟังนะครับผมแม่พี่น้องครับ ดูของสุราษฎร์กันบ้างครับที่เวลาเดียวกันกับเวลาการเหตุการณ์เนี่ย ฝนก็จะอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับแล้วก็ชุมพรสุราษฎร์เช่นกันนะครับจุดแดงๆก็จะเป็นฝนเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราไปดูตอนล่างกันบ้างนะครับเป็นเรดาร์ตรวจฝนของสมิงปลาครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับฝนฟ้าคะนองค่อนข้างจะเยอะนะครับอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับอากาศที่ นครสงขลาก็เช่นกันนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสีแดงๆนี่คือฝนกำลังตกอยู่นะครับ การลงมาดูอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับที่เมื่อวานวัดได้นะครับ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับและก็อุณหภูมิต่ำสุดนะครับที่วัดได้เช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ดูรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับที่วัดได้ตั้งแต่ตีเจ็ดว่าเช้าเลยว่าจนถึงตีเจ็ดว่าเช้าวันนี้นะครับ วัดฝนได้เยอะสุดนะครับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูพยากรณ์อากาศกันบ้างครับฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะมีเมฆเป็นส่วนมากครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักเป็นบางแห่งนะครับ แล้วก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับระวังอันตรายจาก ฝนที่ตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับผมพี่น้องครับ ก็เรามาดูคลื่นลมกันบ้างครับคลื่นลมเนี่ยก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ครับความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ จากที่เรดาร์ตรวจฝนได้ ที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ อยากให้ผมพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองในทะเลบ้างนะครับเมื่อกี้กับสีแดงๆในทะเลนะนั่นคือฝนฟ้าคะนองชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ เรามาดูคาดหมายสภาพอากาศในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าครับตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงสิบสามพฤษภาคมนะครับฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับวันที่เจ็ดวันที่แปด นะครับก็จะมีฝนอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่แต่พอวันที่เก้าไปจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยฝนก็จะลดลงเหลือร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ ดูภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างกันบ้างครับ วันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยฝนจะอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับพอวันที่สิบไปจนถึงสิบสามเนี่ยฝนก็จะลดลงเหลือร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับผมแม่พี่น้อง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน พบกันใหม่ต่อเช้า สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน